พอแล้วดา พอแล้วดา นั่งเฉยๆ พอแล้วดา บอกให้นั่งเฉยๆ พูดไม่รู้เรื่อง มาทำไมเนี่ยฮะ ไปเล่นสกปรกเนี่ยบอกไม่ฟังไปเล่นทำไม เล่นก็ไม่รู้จักเลิกเรียกก็ไม่มา จะไม่เดี๋ยวนี้ดื้ออย่างนี้ฮะ เวลาจะไปตามตาม บอกไม่ฟัง นอนเลย มาทำไมก็ไม่รู้ ให้อยู่บ้านดีๆเลี้ยงบนบ้านดีๆ เลี้ยงแบบคุณนายไม่เอาไม่ฟัง ชอบไปคุกดินคุกฝุ่นเล่นกับหมาตัวสกปรกหมาตัวไหนก็ไม่รู้ หมาตัวผู้อย่างนี้ เดือนหน้าไปทำหมันดีกว่าไหมฮะ จับทำหมันเลยไหม พูดอะไรให้มันฟังเหมือนพี่มึงมั่ง พี่มันยังรู้จักฟังนะดีอ่ะมันยังน่ารัก นี่พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง จะเล่นอย่างเดียว นอนเลย นอนเลยนะ นั่งดีๆ ฉลาดให้เหมือนตอนเล่นมั่งรู้เปล่า ฮะ <laughs> ดื้อมากครับ